สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ เจ เจ Auto Car จะมารีวิวรถ บรรทุก สี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เป็นตู้บรรทุกนะครับ ยาว สาม เมตรนะครับ เป็นตู้ของสามมิตรมอเตอร์นะครับ น้ำหนักเบาครับ ในสภาพภายในตู้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่เลยนะครับ ไม่มีฝาครอบเครื่องนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม รถเดิมๆนะครับ มีกาวสีขาวนะครับ จากโรงงานผู้ผลิตนะครับ แผ่นกันความร้อนยังไม่ยุบผุสลายนะครับผม ส่วนกระทะ กระทะล้อเป็น กระทะผ่านะครับ เรามาชมสภาพภายในนะครับ สภาพโดยรวมแล้ว ข้างในก็ อุปกรณ์ครบนะครับ รุ่นนี้มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีกระจกไฟฟ้านะครับ มีถุงลมนิรภัยนะครับผม คันนี้วิ่ง ใช้งานมา แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะครับผม สภาพพร้อมใช้นะครับ รถเดิมๆนะครับ เป็นรถห้างนะครับ ผลิตในประเทศไทยนะครับผม ใส่กระทะผ่ายางเตี้ยเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้าสนใจรถ สี่ล้อนะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงนะครับ ป้ายไม่ติดเวลาไปใช้งานนะครับ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า นะครับผม เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม ทางเต็นท์เราเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ มีไฟแนนซ์ไว้บริการให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดก็ได้นะครับผม ช่องทางในการติดตามดูรถยนต์ของทางเต็นท์ของเรานะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ ก็จะเป็นชื่อ เจ เจ Auto Car สอง นะครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ เจ เจ Auto Car นะครับผม ลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์หรือกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์ได้ทำคลิป เสนอลูกค้าในการต่อต่อไปนะครับผม รถบรรทุกเกรด เอ นะครับ ต้องเต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับผม สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ